สวัสดีครับ เช้ามืดพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตเส้นทางฝนประจำวันกันเช่นเคยนะครับพี่น้อง ก่อนไปดูสภาวะอากาศประจำวันกันในวันนี้เราไปดูเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้น และก็จะเริ่มพัฒนาเป็นพายุนะฮะและผลกระทบ รวมถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยของเราก่อนครับ จากแบบจำลองที่พี่น้องเห็นก็เป็น Rain and Thunder นะฮะหรือการคาดการณ์การยกตัวตกของฝนที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆ โดยรันในวันนี้นะถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พี่น้องก็มองไปทางด้านซ้ายมือในอ่าวเบงกอลนะฮะ เราก็จะเห็นมีหย่อมความกดอากาศต่ำหมายเลข เก้าสิบเก้า บี เนี่ยเขาก็หมุนวนอยู่ โดยจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงดึกๆคืนนี้นะวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปหย่อมลูกนี้ก็จะ เริ่มมีการพัฒนาตัวหรือทวีกำลังแรงขึ้นนะฮะจากความกดอากาศ นะกดอากาศใกล้ศูนย์กลางนั้น พันหนึ่ง พันสอง พันหนึ่ง เนี่ยมิลลิบาร์ที่มันหมุนอยู่นะครับ เขาก็จะลดต่ำลงมาเหลือระดับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ ทิศทางเขาก็เคลื่อนไปทางทิศตะวันออกค่อนไปทางเหนือมุ่งหน้าสู่เมียนมาและก็บังกลาเทศ โดยความกดของหย่อม โลนั้นลดลงต่อเนื่องนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับในวันที่ ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า เหลือความกดใกล้ศูนย์กลางอยู่ราวๆ เก้าร้อยเก้าสิบสอง เองในวันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งหย่อมโลน่าจะกลายเป็นพายุ depression นะฮะในวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นี้ที่พี่น้องเห็นนะครับ ถัดไปในวันที่ ยี่สิบหก ทุกท่านจะเห็นว่าพายุ depression นะฮะยังคง ขยันลดความกดใกล้ศูนย์กลางลงอีกนะครับ อีตอนนี้ต่ำกว่า เก้าร้อยเก้าสิบ เลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่า depression ลูกนี้ ก็น่าจะได้ทวีกำลังแรงเป็นพายุไซโคลนนะฮะก่อนจะขึ้นฝั่ง คือพอแรงเป็นไซโคลนปุ๊บก็ขึ้นฝั่งเลยในเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม บริเวณชายแดนประเทศอินเดียแล้วก็บังกลาเทศนะครับ โดยผลกระทบกับประเทศไทยของเราเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะเดี๋ยวดูกันเลยครับ นอกจากลักษณะอากาศของวันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูในรายละเอียดตอนท้ายกัน เราดูในวันพรุ่งนี้ก่อนเลยคือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมลมมรสุมที่แรงขึ้นจากการยกตัวหมุนทวนเข็มนาฬิกา และก็สาดลมมรสุมเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยครับ แบบจะเห็นจะเป็นแบบยกล่องหรือยกท้องให้กระแสอากาศยกตัวเป็นฝนฟ้าคะนองขึ้นมาได้นั้นนะฮะ ผมว่าน้อยมากเลยนะครับพี่น้องมีเพียงพื้นที่จังหวัดแนวชายแดนด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลางตอนบนบางส่วนเท่านั้นที่จะมี ฝนหรือความชื้นตรงๆจากการเหวี่ยงเข้ามาของพายุนะฮะ เห็นไหมครับ เนื่องจากว่าพายุลูกนี้นั้นพัฒนาตัวตลอดเวลาทำให้ลมมรสุม ส่วนใหญ่ที่จะเข้าประเทศไทยถูกจับกิน <laughs> ถูกจับกินเหลือเพียงเข้าพื้นที่ไม่ไม่เท่าไหร่ โดยที่เห็นในโมเดลก็จะมีฝน น้องดูว่ามีฝนในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสานนะฮะ ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่เองนะฮะภาคเหนือนั้นก็มีมากกว่าเขาหน่อยฮะมีมากกว่าเขาหน่อยสีฟ้าๆเห็นไหมครับเพราะว่าอยู่ใกล้แนวพายุ จึงและอีกทั้งมีแนวปะทะอากาศจากมวลอากาศเย็นด้านบนลงมาร่วมด้วยโดยเพราะว่าพายุนั้นดึงมานะฮะ ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางและภาคอีสานเกิดจากฝนส่วนใหญ่จะเกิดจากแนวสอบของลมระดับล่างที่พัดเข้ามา จากทางทิศตะวันออกนะฮะตะวันออกเฉียงใต้สองทิศทางตามลูกศรนะครับพี่น้อง โดยในพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นฝนจะลดลงนะฮะจากที่เคยตกดีๆลดลงเป็นส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็ฝนหายเลยในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยเรา แต่พอถัดไปในวันที่ยี่สิบห้าและวันที่ยี่สิบหกนะฮะ พายุก็ดูความกดนะฮะยิ่งทวีกำลังแรงขึ้นนะฮะพร้อมทั้งขยับออกไปทางด้านซ้ายเตรียมขึ้นฝั่งก็ยิ่งทำให้กำลังของลมมรสุมที่หอบความชื้นเข้าประเทศของเราเนี่ยฮะลดลงไปใหญ่เลยนะฮะ ซึ่งก็ทำให้ฝนลดลงทั่วไปนะครับพี่น้องในเกือบทุกภาคยกเว้นภาคเหนือบนฝั่งตะวันตกที่อยู่ใกล้พายุนะก็มีเพราะว่าอยู่ใกล้แนวพายุก็ต้องมีฝน ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นะฮะฝนจะกลับมาตกหนึ่งวันพี่น้องเห็นไหมครับในวันที่ยี่สิบห้าอันนี้ผมดูแล้วก็น่าจะจากแนวลมของ แนวสอบของลมมรสุม ที่มีการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นบริเวณหัวเกาะสุมาตราในขั้วโลกใต้ โดยถัดไปในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหลังจากพายุขึ้นฝั่งไปแล้ว ทุกท่านจะเห็นว่าโมเดลเริ่มคาดหมายให้มีฝนกลับมาตกแล้วเห็นไหมครับ ไล่ตั้งแต่ตะวันตก มาทางตะวันออกนะเหตุเพราะว่าลมมรสุมนั้นที่พายุหอบขึ้นไปนะฮะก็เริ่มกลับมาแล้วเขาก็จะมาพัดตามปกติคือหอบความชื้นเข้าประเทศ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบแปดเป็นต้นไปนั่นเองครับ ก็รายละเอียดทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็พายุก็ไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับประเทศไทยของเราเลยนะครับ สำหรับลักษณะอากาศในวันนี้วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมโดยภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นโมเดลความดันเฉลี่ยหรือความกดอากาศเท่ากันในวันนี้พื้นสีสเกลโมเดลความกดอากาศยังคงเปลี่ยนไปนะฮะ จากสีเขียวกดต่ำไปเป็นออกแนวกดสูงก็คือขาวและเหลืองทางด้านขวามือนั่นก็หมายความว่ายังคงมีการแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากบริเวณทะเลจีนใต้นะฮะ ในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดยกเข้ามาปกคลุมประเทศไทยในทุกภาค ได้แก่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้นั้นยังคงมีกำลังแรงขึ้นจากการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณ อ่าวเบงกอลนั่นเองนะฮะที่อธิบายไปดังกล่าวข้างต้น ดังนั้นลักษณะเช่นนี้ก็ยังคงทำให้มีฝนจากแนวสอบของลมสองทิศทางในพื้นที่ภาคเหนือนะฮะ ภาคเหนือนี่ด้านตะวันออกแล้วก็อีสานตอนบนตามเส้นคู่สีดำ โดยในพื้นที่ภาคเหนือกลางอีสานตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะครับพี่น้องจะได้รับผลกระทบจาก ลมมรสุมที่พัดแรงขึ้นนะฮะก็มีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปนะครับในทุกพื้นที่ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนกลางลงไปถึงตอนล่างทิศทางของลมมรสุมที่ไหลเวียน เปลี่ยนไปนะฮะไปเสิร์ฟในพื้นที่ทางด้านบนเป็นส่วนใหญ่จึงทำให้ฝนในพื้นที่ภาคใต้ลดลงตาม ปกตินะครับ <laughs> ก็ตามระเบียบนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวของกระแสลมระดับบนที่พัดนำทางเมฆฝนในวันนี้พัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้พัด ก็พัดเข้าหาประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นทางทิศทางเดียวกันลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามานั่นคือลมระดับล่างนะฮะฉะนั้นการเคลื่อนไปของกลุ่มเมฆฝนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ก็จะไหลเคลื่อนไปตามแรงลมสองระดับตามลูกศรสีแดงที่เห็นอยู่นั่นแหละครับ ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้พื้นที่ประเทศไทยตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าวันนี้ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัด แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่าน อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ตกได้บริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬอุดรธานีสกลนคร นครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคาม ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี สำหรับพื้นที่ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานี ในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านในวันนี้ก็จะมีฝนจากแนวสอบของลมเช่นกันฮะร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาอุดมไซพงสาลี หลวงพระบางเชียงขวางหัวพันไสยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขต สารวันเซกองอัตตปือและจำปาสัก คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องวันนี้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตร ในขณะที่ฝั่งอันดามันคลื่นสูงสามเมตรขึ้นไปเลยทีเดียวพี่น้องเรือเล็ก ควรงดออกจากฝั่งนะครับสวัสดีครับ